ผู้ประกอบพิธีของเรานะครับประกอบด้วยท่านศาสตราจารย์ดร วชินทร์อ่อนอ้ายนะครับ ซึ่งเป็นประธานในการประธานกพทแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ขอที่ประชุมปรบมือนะครับปรบมือยาวๆเลยครับปรบมือเชิญตัว ทาง ท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็อาจารย์นักศึกษาที่ท่านจะ นั่งประจำที่นะครับ
Brother and sister in Christ are gathered here to celebrate the twenty twenty-four graduation ceremony of Chiang Mai Full Gospel Bible Seminary and glory to our God in highest. Amen. ครับวันนี้เราเข้ามาเพื่อจะเฉลิมฉลองและขอบคุณพระเจ้า ร่วมกับบรรดาผู้ที่สำเร็จการศึกษาวันนี้นะครับ ก็อยากจะนำบทเพลงนี้นะเพื่อจะมาหนุนใจและส่งต่อให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้
ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับปริญญาบัตรหรือวุฒิบัตรในเช้าวันนี้ด้วยทั้งหลายขออธิษฐานในนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
Amen. Amen.
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ ของพระคริสตธรรมพระกิตติคุณสมบูรณ์ สาขาเชียงใหม่ ภายใต้นโยบาย การสนับสนุนส่งเสริมของคณะกรรมการอำนวยการองค์การพระกิตติคุณสมบูรณ์ในประเทศไทย ขอแสดงความยินดี ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาเป็นเกียรติเนื่องในวันมอบวุฒิบัตรให้กับนักศึกษา ศาสนศาสตรีพันธกิจโท ขอพระเจ้าในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ทรงอำนวยพระพรทุกขบวนการในวันนี้
วันนี้เราจึงรับกันก่อนรุ่นแรกนี้ก็คือ สิบแปด ท่านนะครับ อาจารย์และที่ปรึกษาแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่จบนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเบิกตัวอาจารย์วสันต์มณีวงศ์ เสียพิบาลคริสตจักรเชียงใหม่ดงพระพรอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยินดีด้วยนะครับที่ท่านได้สำเร็จการศึกษาในรุ่นนี้นะครับ ตามสโลแกนของสถาบันเราก็คือใครก็เรียนได้อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะอายุมากอายุน้อย สามารถเรียนได้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับอาจารย์สุรพงศ์
และขอพระเจ้าได้ทรงเสริมกำลังชีวิตของท่าน ครอบครัวท่านลูกหลานเหลนท่าน ตามพระคัมภีร์ได้พูดอายุชั่วอายุหลายอายุคนจะได้รับพรผ่านท่าน ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพร ให้จำเริญขึ้นในการรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร
วันนี้ก็อยากจะพูดอย่างนี้ว่า ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายที่จบการศึกษาระดับ บัณฑิตและมหาบัณฑิตตามหลักสูตรที่สถาบันได้กำหนดไว้ อันนี้ก็แสดงความยินดีจริงๆ
ก็ขอพระเจ้าอวยพรนักศึกษาทุกท่านและผู้มีเกียรติที่สนับสนุนนะครับผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ว่าแม้แต่เงินหนึ่งบาทเพื่อสนับสนุนนักศึกษานะครับผู้รับใช้ที่จะ ก้าวไปข้างหน้า ท่านก็รับพระพรแล้วขอพระเจ้าอวยพรครับ
ผม เป็นตัวแทนของท่านอาจารย์มาร์กุสนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการฟีด้าประเทศไทยมาเพื่อกล่าวแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ สารจากท่านผู้อำนวยการฟีด้าถึง บัณฑิตและมหาบัณฑิตมีข้อความดังนี้นะครับ ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมส่งความแสดงยินดีให้กับผู้สำเร็จการศึกษาจากพระคริสตธรรมพระกิตติคุณสมบูรณ์ ทุกท่านในปีนี้
เราจะ มุ่งหน้าเพื่อรับใช้ จนถึงวันทรงรับเราไป พระมหาบัญชา คือหัวใจ ก้าวเดินไป ตามพระองค์
เราได้ตั้งคำมั่นเราได้ให้คำมั่นแล้วนะครับเราจะทำแน่นอน นะครับ เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับ สุดท้ายขอขอบคุณพี่น้องที่จากเชียงใหม่ดงพระพรนะครับที่ กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพที่น่ารักมากนะครับจัดการเรื่องราวต่างๆอย่างไม่เห็นจะเหน็ดเหนื่อยนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ จนกระทั่งวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ขอบคุณครับ